ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตเอ่อปลามังกรทองอินโดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่มาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ วันนี้ ซื้อมาวันที่ สิบสอง มกราคมครับ ปี หกสี่ วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ อ่า ซื้อมาตอน เจ็ด นิ้วนะครับ ตั้งแต่ปากถึงปลายหาง นี่ก็โตขึ้นประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็มีเมดอยู่ สาม ตัวนะครับ ตะภาคเหลือง อินซีเน็ต แล้วก็นะฮะ ตะเพียนเงินนะฮะ ก็นี่ครับ อัปเดต โตขึ้นนะครับ อ่า นี่ฮะ โตขึ้นแล้ว เริ่มตีขอบทองฮะ อันนี้ไฟแดงเพราะว่าเดิมเป็นตู้ปลาของปลามังกร Super Red นะฮะ คราวนี้ว่าจะเปลี่ยนเป็นหลอดขาวหรือหลอดเหลืองทองก็ตอนเขาโตกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไปก่อน อ่า นี่ครับ สวยนะฮะ ดูการว่ายนะครับ สวย ฟอร์มดีนะครับ ยังกับปลาแดงเลยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นทองอินโดนะครับ เพราะหลอดไฟแดงนะครับ ดูการว่าย นี่ทองนะเห็นนะ พอใต้ ใต้ที่พ้นแสงก็จะเป็นตีทองนะอ่ะ ส่วนสีแดงเป็นสีหลอกนะ เพราะเป็นหลอดไฟใต้น้ำแดงนะ เนี่ยสีจริง ทองอลามไหมฮะ สวยนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาโตเป็นเกล็ดทองเยอะๆค่อยเปลี่ยนเป็นไฟใต้น้ำสีสีเหลืองอะสีทองเหลือง ครับ ไม่ก็ขาวอย่างที่บอกไว้ อันนี้ฮะ อยู่ตู้หกสิบ สูงสามสิบนะ กว้างยี่สิบสี่นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวย